สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม เป็นที่ฮือฮา เป็นที่พูดถึงกระแสแรงมากนะครับสำหรับกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ มือเซตสาวนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ที่เจ้าตัวเนี่ยบินไปเล่นวอลเลย์บอลลีกอาชีพที่ประเทศโรมาเนียสโมสรราพิดบูคาเรสต์ซึ่งทำการแข่งขันไปแล้ว 4 แมตช์นะครับ ชนะรวดทั้ง 4 แมตช์เลย พรพรรณเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก ไม่มีอะไรมาทำอะไรเธอได้ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดกระแสนู้นกระแสนี้กระแสนั้น ก็ทำอะไรพรพรรณไม่ได้นะครับ เจ้าตัวมีความมั่นใจ แล้วก็เวลาลงสนามตั้งอกตั้งใจเป็นอย่างมาก สุขภาพจิตคือแบบดีเยี่ยมเลยแหละนะครับผมนำมาซึ่งการติดตามไม่ว่าแอดมินจะลงข่าวสารของพรพรรณ เกิดปราชญ์ก็กระแสดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามช่อง Hot Volleyball ครับผม แมตช์ต่อไปของพรพรรณ เกิดปราชญ์แข่งวันไหนนะครับ ต้องบอกว่านัดต่อไปสโมสรราพิดบูคาเรสต์เจอกับสโมสรโวลันทอรีซึ่งณตอนนี้โวลันทอรีอยู่อันดับ 6 ของตารางนะครับ เฮ้ย ถึงแม้ว่าจะอันดับ 6 แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่าเลกแรก ราพิดบูคาเรสต์แพ้ไป 3 โบเลยนะ เราเคยแพ้เขามาก่อนแล้วนะครับ 3 โบ ซึ่งที่แพ้ไปนั้นพรพรรณยังไม่มานะครับ ดังนั้นเนี่ยเกมนี้มีความหมายเป็นอย่างมาก ราพิดบูคาเรสต์ต้องการชัยชนะเป็นที่สุด พร้อมกับเลื่อนอันดับขึ้นไปอยู่ลำดับที่ 3 ทันที อ้าว แล้วแข่งขันวันไหน แข่งขันวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้เวลา 4 ทุ่มตรงนะครับ ช่องทางรับชมก็โอ้โห ในเพจของราพิดบูคาเรสต์เลยนะ ยังไงก็ติดตามผลงานของพรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ เจ้าตัวมีความตั้งใจมาก แล้วก็พัฒนาฝีมืออยู่ตลอดเวลา พร้อมกลับมารับใช้ชาติไทยต่อไปครับผม นี่คือข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยครับ มีอีกเล่าอีก ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ